Welcome to Talk and Travel Podcast Podcast ที่จะพาคุณไปรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย สวัสดีค่ะ อี พี นี้ยังอยู่กับสิริมาอุละเว นักศึกษาปีสองคณะบริหารธุรกิจและนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่ สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ณตอนนี้ นั่นก็คือคำชะโนดวังนาคินนะคะ คำชะโนด ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยการเล่าขานตำนานลี้ลับอันโด่งดัง คำชะโนด ตั้งอยู่ภายในพื้นที่วัดสิริสุทโธคำชะโนด ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรราชธานี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านทั้งในจังหวัดอุดรราชธานี และใกล้เคียงต่างให้ความเคารพและสักการะนับถือเป็นอย่างมาก เป็นสถานที่แห่งความเชื่อเรื่องพญานาค ซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค และเป็นทางเชื่อมต่อไปยังเมืองบาดาลได้ มีการปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุทโธ และองค์แม่ศรีปทุมมานาคราชเวที ที่นี่ถูกปกคลุมด้วยผืนป่าต้นคำชะโนดขนาดใหญ่ อยู่ทั่วบริเวณในพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ ซึ่งแต่ละต้นล้วนมีอายุยาวนาน เป็นต้นไม้ที่แทบจะไม่มีในประเทศไทย ที่นี่ถือว่าเป็นแห่งเดียวที่พบและมีประวัติศาสตร์ยาวนาน มาจนถึงปัจจุบัน ที่คำชะโนดนะคะ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานพญานาค ซึ่งตามตำนานเชื่อกันว่า พญาศรีสุทโธนคราช เป็นผู้ขุดแม่น้ำโขง โดยใช้ป่าคำชะโนดเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาล และโลกมนุษย์ ซึ่งบริเวณดังกล่าวคือ สะพานปูน ปั้นรูปพญานาคสองตัว เจ็ดเศียร และถ้าใครมีโอกาสได้ไปนะคะ ลองสังเกตดีๆค่ะ ว่าตรงกึ่งกลางของสะพานจะมีรอยแยก ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลนั่นเองค่ะ เมื่อเดินทางเข้าถึงด้านในของป่าคำชะโนด ตรงบริเวณศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธ เราจะเห็นผู้คนจากทั่วสารทิศ ต่างเดินทางเข้ามากราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสาย ในความศักดิ์สิทธิ์และมีปาฏิหาริย์ที่มีให้เห็นได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนดสามารถขอพรได้หลากหลาย โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ หวยเด็ด ที่มีคนมากมายสมหวังถูกหวยรวยกันมานัดต่อนัดค่ะ อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านที่นี่นะคะ แนะนำค่ะว่าไม่ควรขอเรื่องความรัก คู่ครองเพราะจะไม่สมหวัง ไฮไลท์สำคัญของที่นี่คือ ศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา ถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของที่นี่ สำหรับอีกด้านหนึ่งของศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธจะมองเห็นรากต้นไทรขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านนิยมเข้ามากราบไหว้บูชาด้วยเช่นกัน เมื่อเดินไปถึงป่าคำชะโนดจะเจอกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ่อคำชะโนด ตั้งอยู่กลางเกาะมีลักษณะเป็นน้ำที่มาจากใต้ดิน พุ่งไหลอยู่ตลอดเวลา และน้ำไม่เคยลดแห้งเลย ระดับน้ำอยู่แค่ไหนก็จะอยู่ระดับนั้นไม่เปลี่ยน ซึ่งจุดนี้ชาวบ้านมีความเชื่อว่าเป็นจุดประตูเชื่อมไปสู่เมืองบาดาล และอยู่และเป็นที่อยู่อาศัยของพญาศรีสุทโธนคราช ทั้งยังเป็นจุดที่คนนิยมมาสรงน้ำรูปปั้นพญานาค และประชาชนส่วนใหญ่ตักน้ำใส่ขวดเพื่อเก็บไปสักการะ เพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ที่นี่โด่งดังมากตามความเชื่อของผู้ศรัทธาที่แวะเวียนมาเสี่ยงดวง แล้วได้ผลไม่ผิดหวังค่ะ นอกจากนี้เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของคำชะโนด ซึ่งเป็นผลจากความเชื่อเรื่องพญานาค คือการอนุรักษ์สภาพธรรมชาติของป่าพลูดิบชื้น หรือเกาะลอยน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญของภาคอีสานเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะป่าคำชะโนด ไม้หายาก ซึ่งที่นี่ถือเป็นป่าคำชะโนดที่ผืนสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ วัดสิริสุทโธคำชะโนด ตั้งอยู่ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรราชธานี เปิดทุกวันตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ การเดินทางโดยรถยนต์นะคะ ขับตามเส้นทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง อุบล อุบลธานี สกลนคร ขับตรงไปเรื่อยๆ เมื่อเข้าสู่เขตพื้นที่บ้านหนองแมก จากนั้นให้เลี้ยวขวาทางอำเภอบ้านดุง ขับต่อไปเป็นระยะ เก้า กิโลเมตร จะถึงป่าคำชะโนด ก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้าง สำหรับการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของเรา เราอยากให้คุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ณตอนนี้ ลองเปิดใจไปเที่ยวกันสักครั้งนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน อี พี หน้าจะมากันวันไหน รอติดตามได้ใน Talk and Travel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ